Here you go. All right.
สวัสดีครับ LFT Thailand ครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ Safety Line หรือว่า Soft Carabiner หรือว่า สายอะไรดีได้หมดเนาะ เรียกว่าอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจะเรียกว่า Safety Line นะครับ แต่ว่า เป้าหมายในการออกแบบ หลักๆเลยก็คือเอาไว้ แทนทดแทน Carabiner อีกตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากการคล้อง Carabiner สองตัวเนี่ย เมื่อมันกระทบกันแก๊ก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 อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดเสียงน่ารบกวนน่ารำคาญนะครับ หรือไปจนกระถึงกระทั่งกระทั่ง ทำให้เกิดความเสียหายกับ carabiner นะครับ ทำให้อายุการใช้งาน carabiner น้อยลงนะครับ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตแจ้งก่อนว่าจำลองว่าเป็นสาย โยง carabiner เข้ากับตัวบาร์นะครับ ไม่ว่าจะชนิดไหนกรณีใดนะครับ เราก็จะมีสายประเภทนี้ ขอเรียกว่าเป็นสาย webbing เลยแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆ ให้เข้าไปเข้าให้เข้าใจใน ชื่อเดียวกันนะครับ ว่าเป็น webbing หรือสาย โยง carabiner แล้วกันนะครับ โอเค <coughs> ผมจะเรียกง่ายๆว่า webbing แล้วกันสำหรับ Let's Fly Thailand ของเรา โอเค มาอธิบายก่อน อันนี้เป็นบาร์กึ่ง S นะครับ หรือที่ผมออกแบบแล้วก็ตั้งชื่อออกมาว่าเป็น Semi S นะครับ เวอร์ชันปัจจุบันก็เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ มีความการโค้งหลบแขนนิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ จุดแขวนเนี่ยเป็น แบบดั้งเดิมเลยครับ เป็นแบบดั้งเดิมก็คือแบบตรงนะครับ โดยการออกแบบก็จะเริ่มนับไปตั้งแต่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับ โดย ถ้ามีการติดตั้งที่ถูกต้องลากเส้นสมมุติในการยึด แล้วก็ลากเส้นแนว static truss หรือว่าเส้น แนวแกนแรง เส้นสมมุติแกนแรงเนี่ยได้ถูกต้องนะครับ สำหรับแต่ละโครงเนี่ย ก็จะสามารถนับรูจากพวกนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปชั่ง G ให้ยุ่งยากนะครับ แต่ สุดท้ายแล้วนะครับ การชั่ง G ก็การชั่ง G ก่อนทำการบิน ในการ set up bar หรือว่าโครงหรือว่าโครงสร้าง harness อะไรของเราก็ถือว่าเป็นการทบทวนเรื่องความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งก็ก็ ไม่ขัดครับที่จะดำเนินการ ชั่ง G อีกครั้ง แต่โดยส่วนตัวแล้ว <coughs> ในการออกแบบเนี่ย สามารถบอกได้เลยว่าจะอยู่ตรงรูตำแหน่งไหนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็ยังมี ความ สัมพันธ์อย่างอื่นเเขาเรียกว่าอะไรครับผลกระทบอย่างอื่นที่มาทำให้บาร์เนี่ย น้ำหนักเนี่ยย้ายออกไปด้านนอกหรือย้ายเข้ามาข้างในนะครับ ชิดเกินไปเครื่อง ไกลเกินไปหรือว่า harness สูงเกินไป harness ต่ำเกินไปนะครับ โอเคเหล่านั้นจะ <coughs> มีผลกระทบต่อ น้ำหนักที่ ได้กะได้ออกแบบมาซึ่ง การชั่ง G อีกครั้งเพื่อเป็น final ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับต่อไปก็จะเป็น Standard S ครับหรือว่า Bar S ธรรมดานะครับนี่ สำหรับเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นรูปกึ่ง เป็นรูปตัว S นะครับ S ไหม S นะถ้าดูอย่างนี้นะครับ ก็เกือบ S เนาะโอเค แต่ว่าเราเรียกเป็น Standard S ครับผมเรียกเป็น Standard S Let's Fly Thailand ออกแบบแล้วแล้วก็แล้วก็เรียกว่าเป็น Standard S นะครับ โดยปกติซื้อบาร์เนี่ยก็จะไปพร้อมกับ นะครับ ตัว Anti Torque แบบนี้นะครับ รวมไปถึง ชุดน็อตชุดรอง Spacer ของเขานะครับ Spacer ตัว เอ่อ แล้วก็ spacer ตัวเอ่อจะเรียกว่าอะไรตัวยึดโครงสร้างนะครับรวมไปถึง ตัวโอเมก้าสำหรับยึด harness เข้ากับตัวบาร์นะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูสักครู่หนึ่ง อ่า ตัวนี้ด้วยครับตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยครับ โอเค นี่จะเป็นเขาเรียกว่า ตัวแหวนรองแท่นยึดนะครับ นี่มันก็อยู่ในตำแหน่งนี้ อ่าเวลาใช้งานก็จับแล้วก็อัดเข้าไปเลยสองด้านนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ โอเมก้าแบบนี้นะครับโอเมก้าก็จะมีแหวนรองเหมือนกันนะครับเพราะว่าบาร์ผมทุกชิ้นจะมีร่องบ่าร่อง ร่องบ่า ร่องบ่าน็อตแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเเราออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้มัน ขูดขีดขูดนะครับเราก็สวมเข้าไปได้โดยการใช้แหวนไนลอนแบบเนี้ยที่แถมไปให้เนี่ยฮะแบบนี้นะครับ มองเห็นไหม มันดำด้วยกันทั้งคู่ นะ น่าจะเห็นนะครับแหวนไนลอนแบบนี้ วางเข้าไปในร่องบ่าแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะกันรอยขีดข่วนของตัว บ่า บ่าแกนได้นะครับ อ่าแบบนี้ นะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามา ทดลองเลยเพราะว่าวันนี้ตั้งใจมานำเสนอ Safety Line หรือว่า Soft Carabiner ตัวนี้นะครับ นี่ <coughs> แต่ว่าก็อยากทำให้เห็นว่า วิธีการติดตั้งบาร์ที่ถูกต้องเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อไปบางคนยังใส่แหวนไนลอนผิดยังเอ่อ ยังติดตั้งไม่ถูกต้อง ยังยังเห็นอยู่หลาย ๆ ท่านนะครับ หรือแม้กระทั่งท่านพี่ ๆ ท่านที่ ซื้อสาย safety line ไปแล้วแบบนี้ แล้วก็ยังไปติดตั้ง แบบ แบบเข้าใจเองว่าอยู่นะครับ ซึ่งจริง ๆ มันก็ได้แหละฮะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นประโยชน์ที่สุด มันไม่เป็นประโยชน์สมที่ได้แบบตั้งใจออกแบบมานะครับ Soft Carabiner ตัวนี้ เพราะว่ามันเกิดเหตุในต่างประเทศอยู่หลายครั้งครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยาก <coughs> ทำให้มันแบบ เอ่อ ทำให้มันแบบได้ประโยชน์จริงๆนะครับ เพราะว่าซื้อไปแล้วก็ อยากให้มันมีผลเวลาใช้งาน ถ้าเกิดมันเกิดเหตุจริง ๆ เราไม่ใช่ดวงนะครับ แต่ว่าเรา เอ่ออาจจะประมาทในการบินหรือว่า วัสดุเรามันมันเสื่อมคุณภาพจริง ๆอ่ะ เอ่อเหล่านี้เราก็ยังสามารถ ปกป้องชีวิตหรือว่า ลด อันตรายที่มัน หนักนะครับ หนักหนาสาหัสเป็นเป็นให้มันเบาลงได้นะครับ โอเค เริ่มต้นเลยครับ <coughs> อันนี้ผมจะมาสาธิตเป็นเป็นเป็น Semi S นะครับ Semi S ก็จะมีตัว Anti Torque เป็นแบบนี้ไปนะครับ ได้น็อตไป สาม ตัวต่อข้าง คู่หนึ่งก็จะได้ หก ตัวนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ไป สอง ตัวสำหรับ หนึ่ง ข้างนะครับ อันนี้เราพูดถึงเป็นข้างก่อน จะได้แท่นรองแบบนี้ นะครับ แท่นรองแบบนี้ สาม ตัวนะครับ เป็นแกนรอง สาม ตัว สำหรับดันตัว anti torque ไว้ ประโยชน์ของมันในการออกแบบก็คือเพื่อที่จะให้สาย ตัว riser เนี่ย ตัวห่วง riser เนี่ยครับ ไม่เสียดสีกับตัวน็อตนี้จนเกิดความร้อนแล้วก็เกิดความเสียหายกับ กับตัว riser นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ <coughs> เหมือนรับ รับแรงไว้ให้นะครับ เวลามันหมุน เวลาเราเหวี่ยงหรือว่า เวลามันขยับนะครับ ตัวนี้ก็จะขยับไปกับตัวสแตนเลสสามศูนย์สี่ นี้ ซึ่ง มันมีความเรียบรื่นนะครับ แล้วก็ ไม่ทำให้ เสียดสีนะครับ ก็ปล่อยให้มัน ล็อกอยู่ข้างใน ให้ตัวสแตนเลสสามศูนย์สี่ เนี่ยทำงานกับน็อตสแตนเลสสามศูนย์สี่ ด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นการลดความสูญเสียลดความเสียหาย ในอนาคตได้ โอเค <coughs> เราก็จะมีแบบนี้นะครับ เป็นตัวปลายบาร์ซึ่งทุกรุดชุกชุกทุกชุกชุดจะเป็นแบบนี้เสมอ นะครับ โอเค เรามาเริ่มเลยครับ ในการติดตั้งสาย Safety Carabiner Soft Carabiner Safety Line แล้วแต่จะเรียกนะครับ โอเค เบื้องต้นเลยสมมุติผม สมมุติว่า เราเป็นนักบินที่มีน้ำหนักประมาณสัก เจ็ดสิบ แล้วกันนะครับอ่าไม่สิสัก เจ็ดสิบห้า แล้วกัน เพราะว่าโดยปกตินักบินบ้านเราก็จะน้ำหนักประมาณนี้ฮะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นมาตรฐานชายไทย โอเค มาตรฐานของเราก็วิธีการถ้าติดตั้งในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว ผมก็จะนับเลยครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็จะอยู่กึ่งกลางประมาณนี้ หรือค่อนไปรูที่สี่นะครับ รูที่สี่นั่นหมายความว่าตัว Riser เราเนี่ยมันจะมาอยู่ในตำแหน่งรูที่ สี่ แบบนี้ นะครับ ในน้ำหนักที่น้ำหนักนักบินประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า มันจะอยู่ที่นี่นะครับ โอเค วิธีการติดตั้งเราก็ง่ายๆเลยครับ ชันบาร์ให้ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวเริ่มจากการติดตั้ง safety line ก่อนนะครับ ผมออกแบบมา safety line เนี่ยมาเพื่อเป็นการ save ตัว ตัว webbing นี้หรือ carabiner แตกหรือว่าน็อตหักนะครับ ซึ่งมันเคยมีเหตุการณ์อย่างที่กล่าวข้างต้นมาแล้ว วิธีการก็คือให้ตัวมันคล้องมันเอง เราก็เอาตัวตูดมันเนี่ยครับ ยัดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็คล้องมันกลับขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะไม่ไม่ต้องพูดถึงลายนอกนะครับ จะเอาไปไว้ลายไหนก็ได้ สมมุติว่าตัว anti torque เนี่ยมันจะเยื้องออกมาด้านนี้นะครับ เราก็คล้องมันเข้าไปเลยนี่ สอดมันเข้าไป repeat ใหม่นะครับ อีกรอบ สอดมันเข้าไป หักมันลงมานะครับ คล้องตัวมันเองเข้าตัวมันเองนะครับ ออกแบบมาเพื่อไม่ต้องไป เราออกแบบมาเพื่อไม่ต้องให้มีการเสริมอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ให้ตัวมันเองคล้องตัวมันเอง ดึงให้แน่นตรึงแค่นี้ก็พอนะครับ โอเค เราตั้งใจให้มันอยู่รูสี่ซึ่งรูสี่เป็นรูที่รับ load น้ำหนักตัวตัวเดียวกับ riser นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งเราจะให้สาย safety line เนี่ยอยู่ด้านหลังของสาย webbing แบบนี้เสมออย่างนี้ครับ สมมุติรูที่สี่นะครับ มันก็อยู่ในตำแหน่งนี้ สาย webbing สาย safety carabiner ของเราก็อยู่ในแกนนี้นะครับ โดย จุดสำคัญก็คือ วิธีการจะมัดกี่รอบตรงนี้นะครับ ก็ด้วยการประเมินว่าตัวหัวน็อตเราเนี่ยอยู่ตรงปลาย carabiner ก็คือปลายตำแหน่งนี้เสมอ ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้ครับ หย่อนเล็กน้อยได้ไม่เป็นไรสักเซนสองเซนเพราะว่าก็เหมือนเปิด trim สักครึ่งหนึ่งซึ่งมันก็จะไม่มีผลกระทบในกรณีที่สาย webbing ขาดแล้วตัวนี้เริ่มตัวนี้ทำงานแทน พอตัวนี้ทำงานแทนปุ๊บ มันก็ยืดขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ในกรณีที่ผมยังเห็นพี่ๆติดตั้งกันอยู่ก็คือ ใช้สายดำนะครับ คล้องมาแล้วมาคล้องกับ carabiner อีกที ในกรณีที่ carabiner แตกนะครับ สายดำเนี้ยก็ไม่มีความหมายแล้ว riser ก็หลุดไปพร้อมๆกับ ตัวเรานะครับ และชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้อง ทบทวนอีกทีก็คือการคล้องสายในตำแหน่งที่ผิดเนี่ย เอ่อมันก็จะไม่มีความหมายครับ ในกรณีที่ไอ้คล้องมาจากสายสีดำที่ผมเคยเห็นที่คล้องๆกันนะครับ มาคล้องเข้ากับ carabiner ในกรณีที่ webbing ขาดปุ้ง webbing ตัวนี้หายไปนะครับ สายมันก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ในตำแหน่งที่พี่ผูกไว้ก็คือตรงโคนหรือตรงไหล่ตรงบ่าตรงโครงของพี่ แบบนี้ ก็กลายเป็น spiral เลยทันที เพราะฉะนั้นมันไม่มีความหมายนะครับ วิธีการจะต้องคล้องให้มันอยู่ใกล้ตำแหน่ง ซี จี เดิมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะครับ ผมจะอยู่ในรูที่สี่ สาย webbing หรือสายคล้อง carabiner ผมโยง carabiner ผมเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้มันอยู่ด้านหลังของ carabiner โดยมองจุดตัวน็อตตัวนี้เป็นสำคัญให้อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับปลาย carabiner มากที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับหย่อนลงมาเล็กน้อยได้ ตรึงลงมาเล็กน้อยได้ หย่อนขึ้นไปเล็กน้อยได้ แต่อย่าให้มันเกินสักหนึ่งเซนติเมตรนะครับ นะถ้าเกินหนึ่งเซนติเมตรก็เหมือนเปิดคีมหนึ่ง หนึ่งขีด มันก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดสายหรือ carabiner แตกเนี่ย มันก็จะทำให้เรากลายเป็นเลี้ยวกึ่งเลี้ยวนิดๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ถูกต้องก็คือต้องมองที่ตรงนี้ไว้น็อตตัวนี้ให้อยู่ในใกล้เคียง อันนี้ผมเน้นย้ำเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า มีหลายพี่ๆหลายคนที่ยังติดตั้งผิดอยู่ คลิปนี้จะเป็นคลิปละเอียดแล้วก็ใช้เวลาในการอธิบาย นาน สักนัดสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปคลิปสั้นสั้นให้มัน ให้อธิบายเข้าใจง่ายๆอีกทีนะครับ โอเค วิธีการเมื่อเราคล้องสาย safety line เสร็จแล้ว เเราจะเอา webbing เข้าเวลาติดตั้งกับ harness นะครับ วิธีการที่ได้มาก็คือน็อตใช่ไหมครับ โอเค ผมจะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยน ทางมานะครับ อันนี้จะต้องอยู่หลังเสมอเพื่อที่จะให้เรามองเห็นได้สะดวกชัดเจนนะครับ เอาไว้วางไว้ด้านหลังนะครับ แต่กี้รูที่สี่ถูกไหมครับ เราจะต้องไปติดตั้งรูที่ห้าก่อน เนื่องจาก เเราจะทำให้มันง่ายและรวดเร็วในการติดตั้ง เราก็นับไปเลยครับ เราจะ เราจะเอาแกนบาร์เนี่ยไอ้ riser เนี่ยใส่รูที่สี่หรือสายคล้องโยง carabiner เนี่ยอยู่ในรูที่สี่ เราก็ไปเริ่มติดตั้งแต่รูที่ห้าครับ นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ตัวนี้ ใส่แหวนไนล่อนรองกันรอยไปก่อนในรูที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รูนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปก่อนปุ๊บ อันที่สองผมก็ใส่แหวนไนล่อนอีกทีนึงนะครับ เป็นการป้องกันไม่ให้มันขูดขีดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวรองบ่าของเอ่อ ของของตัว safe เอ่อ anti-torque เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ เวลามันอยู่ใน harness อยู่ในโครงแล้วมันก็จะติดตั้งง่ายนะครับ หมุนเข้าไปเลยง่ายๆ แค่นี้ครับ ไม่ต้องหมุนแน่นนะครับ หมุนแค่มา เกือบชนตำแหน่งรอกนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งตัว อันนี้ตัวที่สองนะครับ โอเค ตัวที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมครับ น็อต นะครับ เอ็ม สิบ นะครับ ใส่แหวนกันรอย ยัดเข้าไปด้านหลังนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่แหวนกันรอยอีกที นะแล้วก็ใส่ ตัวนี้นะครับ แกนนะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมา เสร็จแล้ว อ่า เห็นไหมครับ เอาละคราวนี้ตัวนี้สำคัญ ตัวที่สามเนี่ยสำคัญเลยครับ ตัวที่สองเราก็จะไม่ยึดแน่นเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมสาย safety line วาง ไปด้านหน้านะครับ ก็ทำเหมือนเดิม ใส่แหวนเอ่อแหวนไนลอนนะครับ ยัดเข้าไป คราวนี้ก็เอาแหวนไนลอนอีกตัวนะครับ วางเข้าไป พร้อมด้วยตัวคล้องวางเข้าไป เสร็จแล้วเห็นไหมครับ <coughs> นี่เราติดตั้งเสร็จแล้ว โอเค ในกรณีที่พี่ๆจะติดตั้งตัว webbing เข้าไปด้วยเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กลับไปเริ่มต้นที่ตัวที่หนึ่งใหม่นะครับ ผมจะเริ่มต้นให้ใหม่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายนะจะถอดออกมาให้หมดเลยนะครับ โอเค เริ่ม repeat ใหม่อีกรอบนึง ไม่เป็นไร คลิปนี้เอาละเอียด โอเค สาย webbing มันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ ถูกไหมฮะ มันก็อยู่ในตำแหน่งนี้ พี่ก็เอาตัวกลางเนี้ยรอมันเลยนะครับ เสียบตัวนี้เข้าไป โดยมีแหวนไนลอนกันรอยอยู่ด้านหลังอีกหนึ่งตัวปุ๊บนะครับ เอานี้เนี่ยเข้าไปในสายคล้องโครง carabiner แบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้มันพร้อมก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยเห็นไหมฮะเนี่ยปุ๊บเราก็ยัดเข้าไปเลย ยัดน็อตเข้าไปเลยนะครับปุ๊บแล้วก็ให้มันจ่อไว้จ่อไว้แบบนี้ ดันตัวนี้กลับขึ้นมาปุ๊บนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเร็วเลยนะครับเห็นไหมแล้วมันก็กลับขึ้นมานะครับอ่าไม่ต้องแน่นนะครับ อย่างที่บอกสาย safety โยนมันไปเทียบไปกับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เหมือนเดิม ใส่เข้าไป ตัวรองอุ้ยชัดไหมนะครับ แล้วก็ตัวรอง แล้วก็ดันน็อตขึ้นมาได้เลยครับ ดันน็อตเข้าไป เสร็จแล้วเรียบร้อย เห็นไหมฮะ โอเค Semi S ของเราก็จะพร้อมใช้งานนี่แล้วเรามาดูว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมนี่ครับ วิธีการดูตำแหน่งที่ถูกต้องเห็นไหมตึงแล้วมันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้พอดีเลยเห็นไหมครับ นี่ถือว่าติดตั้งได้ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดนะครับ ในกรณีอ่ะต่อไปเราก็จะเริ่มเกี่ยวกับ carabiner นะครับ เกี่ยวกับเอ่อไม่ใช่สีสาย riser นะครับสาย riser อ่านี่ตัวอย่างสาย riser เลยครับ วิธีการอันนี้มันตัวเล็กนะครับอ่าผมวางไว้ แบบนี้ก่อน วิธีการในการเกี่ยวนะครับ เข้ากับตัว riser วิธีการก็ใช้สาย safety นี่แหละเข้าไปก่อนครับ เสียบรอไว้แค่นี้นะครับ แล้วเราก็คล้อง carabiner ตามปกตินะครับ คล้องเข้าไปเลย ปุ๊บ แค่นี้นะครับ เห็นไหม นี่ นะครับคล้องเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็เอาปลายที่เราคล้องรอไว้เนี่ย เข้ามาระหว่างขามันเห็นไหมครับ ขามันสองข้างเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้นะฮะ ขามันสองข้างเนี่ย ให้มันเข้ามาระหว่างกลาง เห็นไหมครับ แล้วก็ขยายหัวมันเล็กน้อยในตัวใหม่ๆเนี่ยมันต้องขยายหัวเล็กน้อย แล้วก็คล้องมันกลับเข้าไปแค่นั้นเอง แล้วก็ ดึงให้มันตึงเล็กน้อย อย่างนี้ครับ ดึงให้มันตึงเล็กน้อย ปุ๊บใหม่ๆมันก็จะอาจจะช้าหน่อย แต่พอพี่ชำนาญแล้วมันก็จะเร็วขึ้น เห็นไหมครับ เสร็จแล้วแค่นี้เอง นะครับ เห็นไหม ง่ายได้นะครับ มันก็จะคล้องอยู่ในตำแหน่งนี้ ในกรณีที่สาย webbing ขาดปึ้ง พอพอสาย webbing ขาดปุ๊บปึ้ง ตัวนี้ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มทำงานทันที เมื่อทำงานปุ๊บก็กลายเป็นสาย webbing หนึ่งตัว หรือในกรณีที่ carabiner แตก ตัวนี้ก็ทำงานประหนึ่งเป็น carabiner เห็นไหมครับ แล้ว G ก็ไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ G ก็จะอยู่ในบริเวณเดิมเลย ซี จี ก็อยู่ในบริเวณเดิมก็คือตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันโดนบังคับด้วยด้วยจุดยึดนี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ถึงมันไม่โดนบังคับด้วยจุดยึดนี้นะครับ มันก็จะไม่มีทางขยับไปด้านซ้ายหรือด้านขวาของบาร์หรือว่าหน้าหรือหลังของ ของการถ่ายเทน้ำหนักเลย มันก็อยู่ตรงตรึงแบบนี้เลยนะครับ โอเค ง่ายๆแบบนี้ครับสำหรับ Semi S ตัวอย่าง Semi S เป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราบินเราก็สามารถเช็คว่าสายเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสม ได้อยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันอยู่ใกล้สายตาเราและอยู่ด้านหลังของ riser แบบนี้นะครับ อยู่ชิดตัวเราอยู่ชิดแขนเรานะครับ มันก็จะมองเห็นชัดเจนนะครับ หลายๆคนเอาไปติดด้านหน้า ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามองเห็นก็ไม่เป็นไร มันก็จะมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ ซึ่งส่วนตัวแล้วการติดตั้งที่ถูกต้องผมแนะนำให้ติดตั้งด้านหลังไว้ด้านหลังนะครับ เพราะเราจะมองเห็นชัดเจนเลย เห็นสาย safety ก่อนที่จะมาเห็น webbing แล้วก็มาเห็น carabiner ด้วยซ้ำนะครับ อ่าในกรณีที่พี่ติดคาสายคล้อง carabiner กับ riser ไปแล้วก็ไม่ยากครับ ก็พยายามยัดมันเข้าไปเหมือนเดิม ส่วนตัวผมก็จะยัดด้านบนแบบนี้รูบนนะครับ อ่าเนื่องจากสายมันนุ่มอะนะมันก็จะยัดยากหน่อย แต่ก็ยังพอยัดได้ครับ เห็นไหมครับ ยัดเข้าไปปุ๊บ นะครับ ให้มันอยู่ด้านหลังเสมอนะครับ คล้องมันระหว่างขามันเห็นไหมครับ คล้องมันระหว่างขา อ้าออก อ้าวแล้วก็ใส่มันเข้าไป ตึงมันด้วยแรงเล็กน้อย หรือไม่ตึงก็ได้นะครับ ตึงมันด้วยแรงเล็กน้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็อยู่นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่อยู่นะ แค่นี้ก็อยู่แหละเห็นไหมครับ มันคล้องตัวมันเอง มันไม่มีทางไปไหนเลยครับ สายนี่ข้างล่างนี่ก็คล้องตัวมันเองนะครับ อ่าไม่ต้องไปมือบอนลองแกะลองอะไรดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมัดกลับไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ดีไซน์ของผมเองนะครับ ไม่มีใครทำบนโลกนี้มีแค่พี่ไทยเราหรือว่า Let's Fly Thailand เราทำที่นี่ที่เดียวนะครับ โอเค Safety Line โอเค จาก LFT Thailand ครับ มีข้อสงสัยวิธีการในการคล้องอะไรก็โทรมาสอบถามผมได้ มันจะเหมาะมากเพราะว่าผมออกแบบมาเพื่อติดตั้งกับพวกบาร์ LFT ของผมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็อุดหนุนทั้งสองอย่างเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทำราคาพิเศษให้ ในกรณีที่เป็น Standard S แบบนี้นะครับ Standard S แบบนี้ก็ทำเหมือนกันทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ คล้องมันเข้าไปด้านในสมมุติ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มันจะอยู่รูนี้ใช่ไหมครับรูกลาง เราก็คล้องตัวมันเองรัดตัวมันเองตรงตรงรูนี้ตรงรูแรกนะครับ อันนี้ผมเรียกว่า Standard S นะครับอย่าลืม ตัวนี้เรียก Semi S นะครับ เวลาสั่งซื้อก็ นนท์ครับเอา Standard S หนึ่งตัวมันก็จะไปแบบนี้ครับ เป็นรูปตัว S นะครับ ผมเรียก Standard S เลยง่ายดีและก็จบนะครับ ตัวนี้ผมเรียก Semi S หรือว่ากึ่ง S นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันก็คือกึ่งรูปตัว S นั่นแหละ เออรูปกึ่งรูป S นั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ S เพราะว่ามันมีแค่ฐานมันขึ้นมา แต่ว่าไม่มีโค้งด้านบนมันตรงเลย ผมก็เรียกว่า Semi S นะครับ โอเค วิธีการคล้องก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ นะฮะเหมือนกันตัว ตัวเอ่อ anti torque ก็จะไป เป็นเซตเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ดูของ Semi S แล้วก็น่าจะทำของ Standard S ได้ให้แบบถูกต้องนะครับ แล้วก็ สามารถใช้งานได้จริง คือซื้อทั้งทีก็อยากให้สามารถใช้งานได้จริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันจะได้คุ้มค่าคุ้มเงินนะครับ แล้วก็สามารถช่วย save ชีวิตเราได้นะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทถูกมาก ๆ เลย โอเค เรียบร้อยครับ ยังไงก็มีคำถามอะไรก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาเบอร์ที่ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า หก เก้า แปด เก้า แปด ได้เลยนะครับ หรือว่า ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า หก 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 เก้า เก้า นน Let's Fly ครับ ยินดีรับใช้ตลอดเวลา เสมอเสมอด้วยครับ บ๊ายบายครับ
Here you go. All right.